สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ และก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องคนตกปลาหาเห็ดครับผม มื้อนี้ก็พ้อกันยามมื้อเช้าของวันที่2มิถุนายน2567ครับพี่น้องครับ หลังจากที่บ่ได้มาเฮ็ดคลิปมื้อสองมื้อแล้วครับพี่น้องเพราะว่า คุณพ่อบ่สบายแล้วก็ลูกสาวก็บ่สบายคือกันครับก็เลยได้หยุดไปครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เลยได้มาผู้เดียวครับพี่น้องแม่น้ำมนต์ก็อยู่กับลูกสาวเพิ่นครับผม มื้อนี้มาพิกัดป่ายางนาเด้อครับผมป่ายางนาบ้านหนองมิกตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม มาเลาะสำรวจป่ายางนาครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่าสิเป็นจั่งใดสิหมานเฮ็ดหยังแน่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปลุ้นพร้อมๆกันครับ พ้อเห็ดชนิดแรกเลยเด้อครับพี่น้องครับ เห็ดผึ้งเขาขาขนครับผม3ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ งามๆเลยครับพี่น้อง โอ้แต่ว่าตัวนี้ ขาบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ อวบๆเลยครับอีกสองดอกก็ยังงามอยู่ครับผม แสดงว่า เริ่มต้นได้ดีแล้วครับพี่น้อง ไปครับผมลุยกันต่อเลยครับ เห็ดเผิงเข่าขาขนอีกครับพี่น้องแต่ว่า ขาเหลือน้อยเดียวครับพี่น้อง ถือกินไปครับ แต่ว่าดอกก็ยังงามอยู่ครับผม เห็ดเผิงอิตั้นหรือว่าเห็ดเผิงตับเต่าครับพี่น้องครับ ดอกตุ่มๆเลยครับผม นี่อีกครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าดอกนี้ ถึงแม่งกินไปหลายเติบครับพี่น้องครับ แต่ว่าดอกยังงามอยู่ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ มีแต่เห็ดเผิงอิตั้นออกใหม่เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดที่หูไม้ทางป่ายางนาหรือว่าไม้เห็ดเผิงอิตั้นนี่ก็ลองไปเบิ่งเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าโซนที่ผมมานี่มีแต่รุ่นนี้ครับพี่น้องครับ รุ่นใหญ่ๆบ่ทันเห็นครับผม นี่อีกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าดอกนี่ ใหญ่อยู่พี่น้อง เริ่มได้ดอกใหญ่ๆแล้วครับพี่น้องครับ อุ้ยดอกนี้ครับพี่น้องครับ งามสุดๆครับ ดอกนี้ สมบูรณ์แห่งครับพี่น้อง เผิงตับเต่าเผิงอิตั้นครับพี่น้องแล้วแต่ผู้เอื้อนครับ อู้มีดอกนี่แหละครับพี่น้องในมื้อนี้ สมบูรณ์กว่าหมู่ครับผม เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่เพิ่นครับ โอ้ยดอกวังหันว่าสมบูรณ์คักแล้ว มาเจอดอกนี้ครับพี่น้อง ป๊าด ต้องเปลี่ยนคำใหม่ครับเปลี่ยนจากดอกนั่นเป็นดอกนี่แหละครับผม ดอกนี้สมบูรณ์กว่าครับพี่น้อง ปาดดินออกคักๆ โอ้ย ดอกงามดอกอ้วนนั่นครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ สีเหลืองทองเลยครับดอกนี้ งามๆคือกันครับพี่น้องยังบ่เฒ่าเด้อครับ พ้อเห็ดผึ้งอิตั้นอีกครับพี่น้อง โอ้ย ขาบักใหญ่เลยครับผม แต่ว่าดอกแนมยากยากครับ นี่ครับผม อันนี้เห็ดแดงด่างคุณแม่เพิ่นเก็บมาครับพี่น้อง มาพ้อคุณแม่มาหาควายครับ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นออกมาก่อน ผมมาทีหลัง คุณแม่ได้ดอกงามอยู่ครับผม เห็ดแดงด่างก็เริ่มมีให้เก็บแล้วครับผม ตามป่ายางนาครับ แต่ว่าผมสิเลาะเบิ่งเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดผึ้งอิตั้นซะก่อนครับผม โอ้ย ดอกนี้ครับพี่น้อง ปาดเอาคาดินเลยล่ะครับ สีทองงามๆเลยครับพี่น้องครับ ปู๊ ขาอวบๆครับผม นี่อีกครับพี่น้องครับ ใกล้ๆกันครับ ตัวนี้ต้องดึงขึ้นมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ขาเพิ่นใหญ่บ่ อุ้ย ปาดดินออกก่อนครับ เบิ่งพี่น้อง ดอกใหญ่ๆอวบๆครับผม งามแฮงครับ พ้ออีกครับพี่น้องครับ โอ้ย ตัวนี้ก็ขาใหญ่คือกันครับ นี่ครับพี่น้อง อวบๆงามๆครับผม เห็ดแดงครับพี่น้องครับ สองดอกครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง ขาเดียวมีสองดอกครับพี่น้องครับ เห็ดแฝดครับผม ดอกงามๆครับพี่น้อง เห็ดฝาแฝด นี่อีกครับพี่น้องครับ ดอกงามๆ ขาวอวบๆคือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้ย เห็ดแดงนะ เห็ดแดงย่างดอกนี้ครับพี่น้อง ดอกงามบ่แม่นเห็ดกอครับผม อีกดอกหนึ่งครับ แต่ว่าดอกบานแล้วเด้อครับ ยังแข็งอยู่ครับพี่น้อง แต่ถ้าเพิ่นไปเปื่อยผมสิบ่เอาครับพี่น้อง เพราะว่าเอาไปกะมุ่นในกะต่าคือเก่าครับผม เวลาเอาไปล้างแฮ่งล้างยากครับ ต้องเลือกเอาดอกแข็งๆเพิ่นครับ ผึ้งเข้าขาขนครับพี่น้อง ตูมงามๆขาอวบๆครับพี่น้องครับ เลาะไปเลาะมามาพ้อห่มเห็ดผึ้งอิตั้นหรือว่าเห็ดผึ้งตับเต่าครับพี่น้องครับ ห่มนี่ผมบ่เคยพ้อจักเทื่อครับ ถือว่าเป็นห่มใหม่ของผมเด้อพี่น้อง แต่ว่ามีฮอยเขาเจ้าเคลียร์อยู่ครับผม แต่ว่าห่มนี่ เพิ่งพ้อเพิ่งเจอครับพี่น้อง ไปครับ หาเบิ่งอีกครับผม อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ งามๆตุ่มๆครับพี่น้อง นี่อีกครับ อุ้ยดอกนี่ ถือว่าเป็นไม้ใหม่ห่มใหม่สำหรับผมก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าไม่เคยได้เก็บจักเทื่อครับส้นนี้ งามๆครับผม ตุ้มๆขาใหญ่ๆครับ อุ้ยพอดอกงามอีกแล้วครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ดอกครับพี่น้องครับ ห้า นี่อีกครับพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุยเลยครับ ห้าดอกครับพี่น้องครับ เก็บกันเลยครับผม เอา สามดอกนี้ก่อนก็แล้วกันครับ ตุ้มๆงามๆครับพี่น้อง นี่อีกครับ จุ่มเดียวหาดอกพอดีครับพี่น้องจุดนี้ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้เลาะหุ่มปานใดครับ หาเบิ่งอีกครับ โอ้ยดอกนี้ครับพี่น้อง ขาอวบๆดอกงามๆครับผม นี่อีกครับพี่น้องครับห่มเดียวกันครับพี่น้อง ตุ้มๆพอดีเลยครับผม นี่อีกครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่น้อ นี่ครับผม หาฟ้าวหาเร็วบ่ได้เด้อครับเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดผึ้งอิตั้นนี่ครับพี่น้อง งามอยู่ครับพี่น้องครับ พออีกคู่หนึ่งครับพี่น้อง ใกล้ๆกันครับเห็ดเอื่อยน้องครับพี่น้อง ดอกยังตุ่มๆอยู่ครับผม นี่ครับ ใบตองหนาเกินไปกับขึ้นบ่ได้ครับพี่น้อง จริงๆแล้วเพิ่นยังบ่ทันได้เฒ่าเด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าเพิ่นเริ่มเปื่อย เพราะว่าใบตองก็มีความชุ่มชื้นครับพี่น้อง ดินก็มีความชุ่มชื้น เอา นี่ให้เพิ่นก็เปื่อยแล้ว เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่ครับพี่น้องครับ ป๊าดพี่น้อง เห็ดหลังแหล่ห่มแห้งครับพี่น้องครับ ปุ้ย เบิ่งขาเพิ่นครับพี่น้อง ใหญ่กว่านิ้วโป้มือผมอีกครับ ปุ้ย เบิ่ง ผมกำขาเพิ่นนี่พี่น้อง เกือบบ่เห็นกำปั้นเจ้าของ โอ้ย คักแฮงครับพี่น้องครับ ถืกแมงกินหน่อยนึงครับ แต่ว่าขานี่ใหญ่แฮงครับพี่น้อง มีดอกเดียวครับพี่น้องครับ บ่มีหมู่เลยครับผม อาจสิมีดอกเดียวครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ บาดนี้ก็สิได้โง่โค้งอวยเมือละเด้อครับผม เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ ว่ามื้อนี้ผมหมานส่ำใดได้หลายปานใดครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับ นี่ครับผม ก็มีเห็ดเผิ้งตับเต่าหรือว่าเห็ดผึ้งอิตั้น ฝั่งทางนี้นี่แม่นเบิดเลยครับพี่น้อง จากข้างล่างขึ้นมานี่ เห็ดเผิ้งตับเต่า เห็ดผึ้งอิตั้นล้วนๆครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นเห็ดแดงด่าง เห็ดขาวดิน แล้วก็เห็ดหลังแหล่ครับพี่น้อง รวมๆแล้วก็เครื่องกะต่าครับผม หมานที่สุดก็คือสิแม่นเห็ดเผิ้งตับเต่านี่แหละครับพี่น้องครับ มีแต่ดอกงามๆตุ่มๆเลยครับผม สรุปแล้วหมายป่ายางนามื้อนี้ก็ถือว่าหมานครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็คือสิหมานส่ำนี้แหละครับพี่น้อง สำหรับหมายป่ายางนา ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องคนตกปลาหาเห็ดครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม